สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์มาถึงวันนี้ที่เราได้เห็นฟอร์มของนักตบสาวไทยรุ่นใหม่นะครับ บอกเลยว่ามาแรงมากๆ เกินคาดสุดๆครับ ด้วยฝีมือที่ยอดเยี่ยมนะครับทุกสกิลทำให้ตอนนี้นักตบไทยของเรากระแสปังทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ แฟนวอลเลย์ทั่วโลกได้ต่างยอมรับในฝีมือของสาวไทย มาดูในไทยนะครับ แน่นอนว่าทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่า เอฟ ซี บ้านเรานะครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับวอลเลย์เป็นกีฬายอดนิยมอันดับต้นๆ ยอดนิยมมากๆครับ ตอนนี้สื่อทุกสำนัก ต่างลงข่าวตีข่าวกันรัวๆครับ รวมทั้งคนต่างประเทศนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันแบบรัวๆ ว่าสาวไทยมีสกิลที่น่าทึ่งนะครับ อย่างที่เราเห็นเลย เอฟ ไอ วี บี ตอนนี้ลงสาวไทยยอดวิวก็ สองถึงสาม ล้านไปแล้วนะครับ ในที่สุดสาวไทยก็พิสูจน์ตัวเองสำเร็จ และเป็นที่พูดถึงอย่างวงกว้าง อยู่ในขนาดนี้ สู้ต่อไปนะครับสาวๆ เราเชื่อว่าสู้กับทุกทีมได้สนุกแน่นอนครับ ดูจากฟอร์มแล้ว